ต้องให้คนไทยอะตายกันให้หมด พวกมึงอะถึงจะสลดกันใช่ไหม
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าพวกมึงจริงๆไอ้เขม่าหมา
มึงคิดว่ามึงรักษาวัวรักษาควายอยู่หรือไงฮะไอ้หน้าแมว ต้องให้คนไทยอะตายกันให้หมด พวกมึงอะถึงจะสลดกันใช่ไหม นครกูก็ไปคนหนึ่งแล้ว แม่ หน้าเปลี่ยนจากนครเนี่ยเป็นพวกมึง มึงเห็นหรือยังคนตายกันเป็นเบื่อ เคยสนใจใส่ใจที่จะมองลงมาดูพวกกูบ้างไหม กูพูดแล้วขึ้น เฮ้ย ไม่รู้จะสาปแช่งพวกมึงยังไงวะ ไอ้หน้าแมว
หมอและบุคลากรทางการแพทย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเพราะต้องสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงอันเนี้ยกูเข้าใจแต่ที่กูไม่เข้าใจคือพวกมึงเนี่ยจะรีบฉีดกันไปทำไม แทนที่จะแสดงน้ำใจเก็บวัคซีนไปฉีดให้ประชาชน <laughs> รีบฉีดกันก่อนเลยคนละเข็มสองเข็มกลัวตายที่ท่า แล้วไงกูไม่กลัวได้ไงกูก็คนเหมือนพวกมึงนี่แหละ ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าพวกมึงจริงๆไอ้เขม่าหมาเฮ้ย พูดแล้วงึด
ได้ข่าวว่าเดือนหน้าจะแจกเงินให้พวกกูไปเที่ยวกันเหรอโอ้โห กูอยากจะฉอกกะโหลกมึงอะดูมันสมองเหลือเกินว่าข้างในมันทำด้วยอะไรฮะเชียงกงที่ไหนมีมันสมองมือสองดีๆขายเนี่ยกูอยากจะเปลี่ยนให้มึงเหลือเกินนะเอาเงินที่จะแจกพวกกูเนี่ยรวมแล้วไปซื้อวัคซีนดีๆมาฉีดแจกพวกกูเนี่ยกูจะดีใจมากๆเลยตอนนี้มึงแจกเงินให้กูไปเที่ยวกูก็ไม่ได้เที่ยวเพราะมันเป็นโควิดมึงเข้าใจไหมฮะไอ้คอพับหมาโอ้โห พูดแล้วกูขึ้นเหลือเกินขยันแจกขยันปรนเปรอพวกกูเหลือเกินนี่เอามันสมองไปคิดเรื่องดีๆให้พวกกูดีใจหน่อยได้เปล่าฮะไอ้หน้าหมา รีบฉีดวัคซีนเพราะมันน่ากลัว แต่พวกมึงเสือกฉีดวัคซีนคนละตัวกับพวกกูโอ้โห ตัวยาดีกว่าซะด้วยนั่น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 จุดจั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 ดแล้วพวกกูอ่ะโธ่ไม่บอกว่าวัคซีนน่ะมันมีความเสี่ยงมากแค่ไหนนี่มึงคิดว่ามึงรักษาวัวรักษาควายอยู่หรือไงฮะไอ้หน้าแมวโธ่ พูดแล้วกูมันเครียดเครียดแล้วกูอยากกระโดดกัดหูตัวเองเฮ้ยไอ้งามไส้มึงคิดว่าคนไทยเนี่ยเขาโง่หรือไงเล่า